ครับก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ หวังว่าจะสบายดีในช่วงโควิด สิบเก้า นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ เราจะสอนเกี่ยวกับการสร้าง Kahoot ซึ่งหลายคนอาจจะยังสงสัยอยู่ว่า Kahoot คืออะไรนะครับ Kahoot เป็นลักษณะของเกมการตอบคำถามสั้นๆ มีจุดเด่นตรงที่ว่าเวลาที่ผู้เรียนตอบคำถามเนี่ยจะแสดงคะแนนแบบเรียลไทม์นะครับ ก็คือโชว์ให้เห็นเลยว่าใครคือคนที่ตอบได้ถูกต้องและก็เร็วที่สุดนะครับ ในส่วนนี้จะทำให้ผู้เรียนของเราเนี่ยมีความตื่นเต้นและก็สนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับขั้นตอนในการสร้าง Kahoot นะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราไปที่เว็บไซต์ kahoot ดอท คอม นะครับ จะเจอกับหน้าตาประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครไม่ชินกับการพิมพ์ในลักษณะอย่างนี้นะครับ ให้เรากลับไปที่ Google ครับ แล้วก็พิมพ์ Kahoot แบบนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นคลิกตรงลิงก์บนสุดนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือการสมัครสมาชิกเพื่อสร้างกิจกรรมนะครับ ให้เราไปที่ Sign up ครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นเราจะเจอกับหน้านี้ครับ เขาบอกว่า ให้เราเลือกประเภทของบัญชีเรานะครับ แน่นอนครับ เราเป็น Teacher ใช่ไหมครับ ก็เลือก จากนั้นเขาบอกว่าให้เราอธิบายเกี่ยวกับลักษณะการทำงานของเรานะครับ ก็แน่นอนครับ เราต้องเลือกโรงเรียนถูกไหมครับ กด พอมาถึงหน้านี้นะครับ เขาบอกว่าให้เรากรอกอีเมล รหัสผ่าน ถ้าเกิดใครมี Gmail อยู่แล้วนะครับ ก็คลิกได้เลยครับ ผมขอใช้ตัวนี้แล้วกันนะครับ Gmail sign up with Google โอเค จากนั้นนะครับ ให้เราพิมพ์อีเมลของเรานะครับ ผมก็จะใช้อีเมลเดิม ครูผู้ช่วยนะครับ กด next แล้วก็ให้พิมพ์รหัสผ่านนะครับ next แล้วก็รอสักครู่ครับ อ่าพอเราใส่อีเมลเสร็จนะครับ เราก็จะเจอกับหน้านี้นะครับ จริงๆเราก็มีหลาย option ให้เราเลือกนะครับ ถ้าเกิดเราสนใจก็ลองได้นะครับ สามเหรียญ หกเหรียญนะครับ แต่ในวิดีโอนี้นะครับ เราจะสอนฟรีนะครับ ก็คือของ basic นะครับ พื้นฐาน กด continue ครับ เขาบอกว่าไง Welcome to Kahoot ก็ยินดีต้อนรับของเรานะครับ ก็ใส่ชื่อของเราเข้าไปนะครับ ผมจะขออนุญาตใส่ครูผู้ช่วยนะครับ จากนั้นนะครับให้เราใส่ชื่อโรงเรียนของเรานะครับ ผมก็จะใส่เป็นโรงเรียนครูผู้ช่วยแล้วกันนะครับ ขออนุญาต copy นะครับ คัดลอก วาง เสร็จแล้วครับ save ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการลงทะเบียนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะออกจากระบบนะครับ แล้วลองเข้ามาใหม่เนี่ยจะได้ไหมนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ให้เราไปที่ รูปฟันเฟืองนะครับ กดออกจากระบบนะครับ sign out นะครับ จากนั้นนะครับผมจะลองเข้ามาใหม่ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับก็ไปที่ kahoot ดอท คอม เหมือนเดิมครับ อ่า ก็จะเจอหน้านี้ถูกไหมครับ จากนั้นทำการล็อกอิน เพราะว่าเราสมัครสมาชิกแล้วนะครับ กดล็อกอิน แน่นอนครับ เราต้องใช้ Gmail เหมือนเดิมครับ เพราะว่าเราใช้ตัวนี้ กดเลือกเมลของเรานะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเจอกับหน้าเดิม ไม่งงนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ